ครับพี่น้องมาอีกครับนี่เป็นบั้งที่สองนะครับสร้างเต้นมื้อนี้เอามาสองบั้งครับว่ามันสิคำนะครับเลยสิได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เป็นสองคลิปเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะคลิปมันๆครับเอาสร้างวางไหนครับ สร้างเต้น วางไหนมื้อนี้
บังนี่ไก่กว่าเก่า
สนุกอยู่
บั้งนี่สิเป็นไหน
ใกล้ใกล้ๆเลยไปน้ำเก็บ
บอกพี่น้องเสียนยั่งไปกันนะเขาจะเป็นมายั่งมาเล่นจังไดเฮ็ดจังไดนี่การเล่นการนั่นจังได
จุดไฟเท่านั้นล่ะ
ไฟจุด
เอาไฟจุดแต่ว่าบ่แบบเขาจะเพิ่นสิว่าเอา มันสิไปไกลซ้ำนั้นซ้ำนี้เขาจะเพิ่นอยากถามว่าจังซี่เขาสิวางไหน
กะเอาครับ
กะเอา
หาซื้อ
เอากะกะเอามันว่า
งานมา
อ๋อกะเอามานี่ครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับคือเก่านะครับพี่น้องตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวก็ให้ช่างเต้นเป็นจุด ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับนี่เป็นการจุดทางไกลนะครับเอาชัดเจนเลยนะครับบานนี้ พี่น้องก็จะได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะเป็น คอยไอ้คลิปนี้ที่เป็นคลิปแบบที่บอกได้ตรงๆเลยว่ามันขึ้นได้ซ้ำนั่นนะครับ แต่ว่าทางขึ้นสูงทางไปทางฟ้านี่ เขาเปรียบเทียบด้วยกันโลดครับพี่น้องว่าคันเขาจุดขึ้นทางฟ้ากับจุดลงทางขี้ดินนะก็ซ้ำนี่แหละครับลักษณะการเดินทางบ่ไกลนะครับ
แล้วต่ำเครื่องบินแน่นอน
บ่ไกลครับพี่น้องเอาสรุปง่ายๆเลยว่า เขาเลี้ยวขึ้นไปทางฟ้าคือยังสูง แต่ที่จริงแล้วบ่สูงครับ ซ้ำเห็นล่ะครับพี่น้องหัวซักลงแล้วก็
มา
การแม่นลักษณะอยู่ทางฟ้าก็จะเป็นการ จะเป็นยอดแม่นข้อไหลไปยาวๆของฉันก็จะคือการไหลไปธรรมดาของ การทำงานของมือนะครับการทำงานของระบบยอดระบบข้อของบั้งไฟนะครับ
อะไรวะ
แต่ว่าอันนี้นี่ <coughs> เขาเย็ดให้เบิ่งว่ามันสิไกลส่ำใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งลงไปเอาตัวมันมาพร้อมเลยครับเด้อ
มา
นี่ครับเอาอากาศดีขนาดครับพี่น้องมื้อนี้อากาศเป็นใจเหลือเกินนะครับ พี่น้องได้เบิ่งเอาช่างเต้น <coughs> ก่อนที่จุดวางไหน
ไปทางไหน
เอาวางไหนก่อนบอกก้าวก่อนตัว ว่าตัว เอาวางก็บ่วางไฟบ่ขึ้นเด้
อ่ะก็ได้บอกเก้าเวทเท่านี้จงโชคดีโชคมา
เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านับคนตุวี เอาครับพี่น้องเอาไว้นะครับเด้อ บาทที่นี่เอาจริงนะครับบาทนี้ เอาบางนี่สิพาพี่น้องลงไปเอามานะครับลงไปเอาขึ้นมาพร้อมนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งมานี่ครับ
บอกเก้าเวทเท่านี้จงโชคดีโชคมา
เอาบอกกล่าวนะครับเด้อ เอาพี่น้องรุ่นไปกันครับนี่ครับเป็นบังที่สองแล้วนะครับบังแรกไปแล้วขีดไม่เลยขีดไม่เลย ขีดไม่เลย อากาศดีครับมื้อนี้อากาศดีนะครับให้พี่น้องมาลุ้นเบิ่งเอาถอยมาพี่น้องเอาพี่น้องเตรียมพร้อมนะครับเด้อพี่น้อง เอานี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้ยพี่น้องครับ พี่น้องครับพูดนะ พูดแล้วครับพี่น้องไก่เกาอีกครับนั่นนี่ครับแม่เลยครับนี่
อ้าว
โอ้พี่น้องครับผม
ลงนอนถึงหน้าพอดีเลยวะ
พี่น้อง
ซูม
โอ้บ่ได้เที่ย บ่ได้เที่ยเขาต้องสั้นหัวขึ้นหลายๆครับพี่น้องการจูดลักษณะไฟทางไก่นะครับ ใส่หัวขึ้นสูงๆนะครับเจิดหัวขึ้นสูงๆ <coughs> อันนี้พ่อใหญ่เรามาแต่หน้ามาเบิ่ง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยครับเห็นครับกินเนี่ยอะไรครับพี่น้อง ไปแล้วครับคุณ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเอากล้องลงไปนะครับ ลงไปเบิ่งว่ามันตกไก่ซ้ำไหนนะครับพี่น้องเขาจะย่างไปหรือว่าเขาจะ ไปลัดอยู่ประมาณนั้นนะครับ
เวลาเราอีกว่าบ้า
ช่วงนี้ก็ แดดลมลมตกนะครับพี่น้องบ้านเฮากับเขา จะจากภารกิจกลับบ้านนะครับเขาจากให้จากหน้าบ้านเขานะครับพี่น้องปีนี้ก็ฝนดีครับ ฝนดีหลายนะครับพี่น้องในเฮ็ดนาเฮ็ดหน้ามึงดูครับ
แม่พี่ป้า
วันนี้ผมจะพาสร้างเต้นยางน้ำลงไปเบิ่งห้อยมันครับว่ามันมุดลงไปลักษณะทำไหนนะครับ
แม่
เอาพี่น้องก็เคยเห็นแล้วนะครับว่า บั้งไฟขนาดทอ6หุนเนี่ย ความยาว40เส้นนี่คือมันไปได้ เอานะครับผมให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ยังไม่ถึงน้นแดงนะครับ200เมตร บังล่าสุดว่าหันนะครับได้200เมตรแต่ว่าเดินทางดีอีหลีนะครับเอาทางเตือนพ่อใจบ่ครับในผลงานของมือนี่ครับ
พอใจครับ
มันเป็นยังไงครับ
นาใจครับ
<coughs> หวังกี่มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่
หวังครับ
อยากให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกบ่นี่
แต่ครับเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิป เฮ็ดหลายๆแล้วก็จะเฮ็ดแนวอื่นน้ำครับ
อ๋อบอกเพิ่นน้ำแน่ว่าเฮงใดกันติดตามเฮงใด
ก็กดติดตาม
ให้พี่น้องกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
ครับถ้าจะมีคลิปใหม่ๆจะมันจะแจ้งเตือนก่อนเลยครับ
ย่ำ <coughs> ว่าเนี่ยแม่เนาะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวผมพา เดี๋ยวผม <coughs> จะเอา ลงไปเอาซากมานะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับซากนะครับเนาะ